ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยกันนะครับ ถึงเขาเรียกว่าข่าวลือข่าวลือเกี่ยวกับเจ้าตัว Sony เอ เซเว่น Mark โฟร์ กันนะครับว่าเฮ้ยเขาจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับและสเปคจะเป็นอย่างไรนะครับในเบื้องต้นนะครับหลังจากที่อาจารย์ธิติไปคุยแค่แก่เกาเปิดไปในข้อมูลนะครับ เว็บไซต์ต่างประเทศมากมายนะครับ เราก็พบข้อสรุปบางอย่างที่น่าสนใจนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เจ้า Sony เอ เซเว่น Mark โฟร์ เนี่ยจะทำการเปิดตัว นะครับ ประมาณกลางปีหน้า นี่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ กลางปีหน้าแล้วถามว่าเจ้าตัวสเปคเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แน่นอนอันดับแรกเลยนะครับ เจ้าตัวนี้จะ มีขนาดนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าเจ้าตัว เอ เซเว่น Mark ทรี เล็กน้อย อันดับที่สองนะครับเซนเซอร์ดีขึ้นนะครับเซนเซอร์ดีขึ้นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า Sony จะมีการอัปเกรดนะครับเจ้าตัวเซนเซอร์ยอดนิยมก็คือ ยี่สิบสี่ ล้าน ไปเป็นประมาณ สามสิบ ล้านครับ ว้าว น่าสนใจนะครับ เพราะว่า ยี่สิบสี่ ล้านเนี่ยถ้าเราไปเปรียบเทียบจริงๆแล้วเนี่ยในเชิงของการถ่ายภาพถือว่ามันเกินปะมันเขาเรียกไงครับมันเกินพอดีคือมันมันมันพอเพียงพอแล้วนะครับ นอกจากนอกจากว่าคุณจะเป็นตากล้องสายสุดโต่งคือต้องอยากได้อะไรดีๆ เทพๆ ได้เยอะไว้ก่อน ใช้ไม่ใช้ค่อยว่ากันทีหนึ่งแล้วคุณเป็นคนที่สายเฉพาะ แล้วคุณก็สามารถหว่านล้อมหรือโน้มน้าวคนที่เขาใช้งานทั่วๆไปเนี่ยให้สนใจในสิ่งที่มันเกินความจำเป็นได้ อันนี้เป็นอันดับที่สามนะครับ อันดับที่สามก็คือ สำหรับเจ้าตัว อี วี เอฟ นะครับ อี วี เอฟ ตัวนี้โดยปกติก็จะความละเอียดประมาณสัก สอง ล้านกว่า แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยจะมาด้วยความละเอียด สาม ล้านกว่า พูดง่ายๆก็คือดูแลสบายตามากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวใหม่นี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็จะมีการอัปเกรด ซึ่งเป็นการอัปเกรดที่สำคัญมากแล้วหลายครั้ง Sony ไม่เคยทำเลยก็คืออะไรครับ อัปเกรดตัวจอ แอล ซี ดี นะครับจาก หนึ่ง ล้านกลายเป็นประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้าน ก็ทำให้ภาพเนี่ยเคลียร์ใสกระจ่างมากขึ้นครับ จุดที่สำคัญนะครับ จุดที่สำคัญก็คือการเปลี่ยนนะครับตัวการ์ดนะครับ แต่เดิมเนี่ยเจ้าตัว เอ เซเว่น Mark ทู หรือ Mark ทรี ก็จะมีการ์ดนะครับอยู่ หนึ่ง การ์ด แต่ปัจจุบันนะครับมีการอัปเกรดได้ถึง สอง การ์ดก็คือเป็น เอส ดี การ์ดกับ ซี เอฟ การ์ด แน่นอนครับหลายคนก็จะรู้แล้วว่ากล้องที่เน้นในการถ่ายวิดีโอต้องการคุณภาพสูงเนี่ยจะต้องใช้ ซี เอฟ การ์ด แต่ว่า ประเด็นสำคัญคือ ซี เอฟ การ์ดมันไม่เป็นที่นิยมนะครับ มันไม่มีคนใช้กัน แต่ไม่เป็นไรครับถ้าซื้อแล้วก็แถมมาก็โอเค อันถัดไปนะครับที่หลายคนอยากจะได้ แล้วคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่า แฟนพันธุ์แท้นะผิดหวังมาจากเจ้าตัว เอ เซเว่น ซี มาแล้วนั่นคืออะไรครับ เมนูใหม่นะครับ เพราะว่าหลังจากการเปิดตัว Sony เอ เซเว่น เอส นะครับ ก็มีการตัวล่าสุดนะ ก็มีการปรับปรุงนะครับ เมนูใหม่ให้น่าใช้งานมากยิ่งขึ้น ดังนั้นหลายคนก็คาดหวังว่า เอ เซเว่น ซี จะใช้เมนูใหม่ แต่ปรากฏว่าหลังจากเปิดตัวแล้ว เอ เซเว่น ซี ยังใช้เมนูเก่า อันนี้มันน่าเสียใจ แต่ไม่เป็นไรครับ ตัวใหม่นะครับ คาดว่าจะต้องใช้ตัวเมนูใหม่ที่ได้จากตัว เอ เซเว่น เอส แน่นอนละตัวล่าสุดเลยนะ ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่า เฮ้ย แล้วตกลงราคาจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็มีข่าวแว่วมาหลายกระแสบอกเลยว่าราคาเนี่ยจะแพงกว่าตอนที่ Sony เอ เซเว่น Mark ทรี เนี่ยเปิดตัว ว้าว แพงกว่า ทีนี้ทางการตลาดจะทำยังไงนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ ไอ้เจ้า Sony เอ เซเว่น ซี เนี่ย ซึ่งเปิดตัวมาใหม่ แล้วคนก็คาดหวังฟังก์ชันดีๆเยอะจากมัน มันก็ไม่มีนอกจากจะเป็นกล้องที่น้ำหนักเบา แล้วก็จอสามารถ flip มาถ่ายตัวเองได้ มีอะไรหลายอย่างที่สู้ เอ เซเว่น Mark ทรี ไม่ได้ ก็คือพูดง่ายๆที่สู้ไม่ได้เพราะมันเป็นฝาแฝดเดียวกันนั่นเอง อืม แล้วที่สำคัญ เอ เซเว่น Mark ทรี เนี่ย ราคาประหยัดกว่า ถูกกว่าคุ้มค่ากว่า เสียอย่างเดียวจอ flip ไม่ได้ ถ้าจอ flip ได้นะครับ ไม่มีใครซื้อหรอกครับ เอ เซเว่น ซี นอกจากคนที่จะต้องการกล้องที่ตัวเล็กจริงๆ และเหมาะกับการทำ Vlog ทีนี้การตลาดของ Sony จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เป็นที่เชื่อมั่นเลยว่า Sony ก็คือ Sony Sony ก็จะทำการอะไรครับ หลังจากที่เปิดตัว เอ เซเว่น Mark โฟร์ ขึ้นมา เอ เซเว่น Mark โฟร์ ก็ราคาเท่านี้ เอ เซเว่น ซี ก็ราคาเท่านี้ เอ เซเว่น Mark ทรี ก็ราคาเท่านี้ชุบนี่ ดังนั้นลูกค้าที่อยากจะสัมผัสความเป็น Sony แต่ยังคิดว่าเจ้า Sony ระบบเดิมก็คือ เอ เซเว่น Mark ทรี เนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับ ก็ไปจับ เอ เซเว่น Mark ทรี แต่คนที่อยากได้ความกระชับเบา แล้วก็อินเทรนด์กับงานวิดีโออยากได้จอหน้าจอ flip ได้ก็ไป เอ เซเว่น Mark ทรี แต่ถ้าอยากได้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ก็ไป เอ เซเว่น Mark โฟร์ นะครับ ก็ต้องเก็บเงินรอปีหน้าเลย ไม่น่ามีปัญหาสำหรับแฟนคลับ Sony ครับ เพราะคุณรักในแบรนด์นี้อยู่แล้ว ราคาเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหา แต่ประเด็นหนึ่งที่จะเป็นข้อถกเถียงละกันนะครับ ก็คือว่าตกลงแล้วจะได้จอ flip แบบเจ้า เอ เซเว่น ซี หรือไม่ โอ้โห นี่เป็นจุดต่างนะครับ ถ้ามันยังไม่มานะครับ ถ้าเจ้า เอ เซเว่น Mark โฟร์ ยังไม่มีจอที่ flip มาดูได้ ผมเชื่อได้เลยว่าลูกค้าเทกระจัดกลับไปหา เอ เซเว่น Mark ทรี แน่นอนนอกจากว่าคนที่เป็นแฟนแฟนพันธุ์แท้และคาดหวังความละเอียดสูง แต่ไม่ต้องการไปที่ตัว เอ เซเว่น อาร์ นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ว่าเจ้าตัว เอ เซเว่น Mark โฟร์ เนี่ยจะมีข้อมูลอะไรไหลใหม่ออกมาบ้างนะครับ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวอาจารย์ติจะมาอัปเดตให้ฟังแล้วกัน ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ